สวัสดีครับพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามเก้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีนะครับวันนี้ได้ คิว วาย นะครับห้าสองสี่สองทางขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ก็ขบวนนี้ก็เป็นขวัญใจชาวอีสานนะครับสายอุบลนะครับหนึ่งขบวนนะครับ ถือว่าเต็มทุกวันก็ได้นะครับขบวนนี้ ขวัญใจจริงๆครับ ไปแล้วครับ ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามเก้า ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ